สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะฮะสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์สไตล์รุ่น MU นั่นเองนะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับสาขา2นะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า MU 4902 นั่นเองนะครับผมคันนี้จดทะเบียนปี 62 นะครับเข้ามาใหม่เพิ่มอีก1คัน นะครับผม จดทะเบียนปี 62 นะฮะระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบ Synchro Shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ นี่นะฮะ สภาพฝากระโปรงนะครับสีสันเดิมๆทุกจุดนะครับลูกค้านี้ไม่ได้เก็บงานนะครับ547 ชั่วโมงปี 62 นะครับ500 กว่าชั่วโมงเนี่ยสีเครื่องเดิมๆนะรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่มีการคว่ำ ไม่ได้เกิดปัญหาเครื่องยนต์เกียร์อะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ฮะยาสภาพยางนะครับ ทั้ง4เส้นนะครับ ปี 62 นี่ครับสวยๆนะครับดุมล้อหลังนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เอา PTO นะครับผม ใครที่ชอบรถแทรกเตอร์สไตล์ MU นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานไร่ก็ดีนะครับหรือจะเป็นงานนาก็ได้นะครับตัวนี้จะมี ถ้าต้องการใส่โรตารี่ก็ขนาด2เมตร 20นะครับเป็นตาช้าง RX 223 RX 220G นะครับผม2เมตร 20ปี 62 นะครับคันนี้จะมีตำหนิตรงบริเวณแก้มด้านซ้ายนะครับน่าจะเกิดจากไม้ดีดนะครับผม มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับผมไม่ได้ส่งผล อะไรนะครับไม่ได้ถึงหม้อน้ำนะครับ คันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดเดินดินหน้านะครับขาล่างพร้อมกาดแล้วก็ด้านหลังเป็นผาน3นะฮะเป็นผาน3ใบ24 นิ้วนะครับเหมาะกับงานไร่มากเลยนะครับผม ปี 62 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ คันนี้ สนนราคาอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับ 695,000 บาทกับ MU 4902 รถปี 62 นะครับ 695,000 บาทนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับลูกค้าราคาต่อรองได้นะครับราคานี้ต่อรองได้นะฮะไม่ใช่ราคาตั้งตายตัวนะครับ ส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผาน3กับ MU 4902 นะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับลูกค้าตำหนิแทบไม่น้อยมากนะครับก็จะมีตำหนิตรงแก้มด้านซ้ายนั่นเองด้านหน้า นะครับนอกนั้นก็เดิมๆนะครับ นี่นะฮะ500กว่าชั่วโมงนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ระบบ PTO 2 ระดับนะครับ อันนี้ on off นะครับ เปิดปิดนะครับ แล้วก็ ไปควบคุมด้านหลังนะครับ เป็นจุกเหลืองนี่นะครับ ระดับก็จะมี 750 กับ 540 นะครับ ก็มี 2 โหมดให้ท่านเลือกนะครับ ระบบ PTO ถ้าต้องใช้งานปัดนะครับ สวยๆเลยฮะคันนี้ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เข้าโฟบินก่อนนะครับขับเคลื่อน4ล้อครับ ว้าว สไตล์ MU นะฮะ ตระกูล MU นี่ก็ค่อนข้างแรงในเรื่องระบบเกียร์นะครับ โอ้โหขับเคลื่อนนี่ถูกใจมากกระชาก กระโจนน่าดูเลยนะครับผม แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่นะครับเหมาะแก่การทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนานะครับ นาก็ลงได้นะครับ ลูกค้า น้ำหนักมาตรฐานตัวรถอยู่ที่2 ตันนะครับผม สนใจมาทดลองขับกันได้นะครับคันนี้เลยปี 62 นะครับ 695,000 บาทนะครับกับ MU 4902 นะครับปี 62 นะครับ500 กว่าชั่วโมงนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผาน3สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มี 2 สาขาตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา 2 ที่เราอยู่กันนะฮะที่รถอยู่เนี่ย บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าเข้ามาทดสอบขับทดลองขับได้ถูกใจยังไงค่อยว่ากันนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะฮะก็ฝาก MU ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ 695,000 ใบมีดด้านหน้าพร้อมผาน3เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ